วันนี้พามาดู option ของ F สิบเอ็ด ห้า สอง ศูนย์ D M Sport ครับ ล้อ แอล เอ็ม อาร์ ขอบ ยี่สิบ แท้นะครับ เบรก เอ็ม ห้า แท้ ยาง Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส นะครับ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วครับ สามารถเปิดปิดไฟฟ้าได้ เนี่ยครับ ก็จะมีดูดนิดนึง ประตูดูดสี่บานนะครับ เป็น keyless หมดแล้วนะครับ เบาะจะเป็น Comfort Seat นะครับ สามารถปรับได้หมดครับ มาดูหลังคาครับ หลังคาเป็นซันรูฟนะครับ สามารถเปิดม่านได้ และก็เปิดหลังคาได้ด้วยนะครับ มาดูด้านในครับ จอจะเป็นจอใหญ่แล้วนะครับ จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งสามารถใช้งานได้จริงนะครับ รอบคันนะครับ มาดู option ข้างๆ เนี่ยครับ Lane Keep Lane Change เนี่ยครับ พอเวลากดปุ๊บมันก็จะขึ้นฟังก์ชันใช้งานได้หมดครับ มาดูที่อีกอันหนึ่งครับ Night Vision ครับ เนี่ยสามารถใช้งานได้ ตัวนี้เป็น เอช ยู ดี ครับ Head Up Display ใช้งานได้เหมือนกันครับ คันนี้เป็น สาม จอมี Air Zone เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับ ไมล์ แปดหมื่น โล option เต็มที่สุดในรุ่นแล้วครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท มีใบเสร็จ service อยู่แสนหนึ่งนะครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า สอง ห้า สอง ห้า ห้า ขอบคุณครับ